สับปะรดห้วยมุ่นของจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองกลายเป็นสินค้า GI ของประเทศญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านของนายคารมพลพรกลางค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวค่ะว่ากระทรวงเกษตรป่าไม้และประมงของประเทศญี่ปุ่นได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือหนึ่งชื่อที่เราคุ้นหูกันดีนั่นก็คือ GI สับปะรดห้วยมุ่น ซึ่งเป็นผลไม้แรกของประเทศไทยนะคะที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสินค้า GI ในประเทศญี่ปุ่น และเป็นรายการที่ 3 ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน GI ต่อจากกาแฟดอยช้างและกาแฟดอยตุง <coughs> มาทำความรู้จักกับสับปะรดห้วยมุ่นกันคุณผู้ชม
ค่ะ
สับปะรดห้วยมุ่นนะคะ มีเอกลักษณ์จุดเด่น เนื้อของเขาทั้งหนาทั้งนุ่มรสชาติหวานฉ่ำชื่นใจ
อืม
พร้อมทั้งมีคุณประโยชน์ทางโภชนาการมากมายทำให้เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคประเทศญี่ปุ่น โดยประเทศไทยค่ะเป็นผู้ประกอบการนะคะมากกว่า 850 รายที่กำลังผลิตนะคะ 180,000 ตันต่อปี คิดเป็นมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ 1,200 ล้านบาท การขึ้นทะเบียน GI นี้นะคะเป็นการเริ่มต้นเพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพของสินค้าของประเทศไทยของเรา ช่วยให้ผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นได้มั่นใจ และเพิ่มการบริโภคสับปะรดห้วยมุ่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังพบว่าตลาดการนำเข้าสับปะรดของประเทศญี่ปุ่น ยังมีความต้องการสับปะรดแปรรูปที่จะต้องส่งออกเนี่ยสูงด้วยเช่นเดียวกัน โดยประเทศไทยค่ะถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศคู่ค้าสำคัญ ในการส่งออกสับปะรดมากเป็นอันดับที่ 4 รองลงมาจากฟิลิปปินส์คอสตาริกา แล้วก็อินโดนีเซียค่ะ ซึ่งไทยนะคะจะสามารถนำเอาประโยชน์จากความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่น ในการลดภาษีนำเข้า เพื่อเป็นการเพิ่มความได้เปรียบในการส่งออกสับปะรดของประเทศได้ค่ะ